I feel very exciting. It's a nice place. Yes.
ชอบค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีค่ะ
เราเอาเวลาของเด็กเนี่ยมาแข่งขันกีฬาที่เขาบอกว่าการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด ซึ่งเด็กคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีเวลาไปมั่วสุมทำอย่างอื่น วันนี้เนี่ยมีทั้งกองเชียร์มีทั้งผู้ปกครอง มีทั้งการว่ายน้ำผมคิดว่าเป็นเป็นต้นแบบสำหรับคนที่ นำกีฬาเนี่ยเป็นการที่ออกกำลังกายแล้วก็ไปต่อยอดได้ถึง ในเรื่องของกีฬา อาชีพได้ในอนาคตอันนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง วันนี้ต้องยอมรับว่า คนไทยทั่วทั้งประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนั้น ผู้ที่เสียชีวิตนั้นไม่ใช่โควิดนะครับมาจากโรคความดันเบาหวานและโรคหัวใจที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี ไอ้นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งวันนี้เราสร้างให้เยาวชน คนภูเก็ตเยาวชนคนไทยเด็กเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองและพัฒนาภูเก็ต ผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายแม้กระทั่งคนที่มาด้านหลังผมเนี่ยมาจากสมาคมกีฬามาจากการกีฬา ท่องเที่ยวและกีฬามากันทุกหน่วยงานมาเป็นกำลังใจให้กับการจัดการแข่งขันครั้งนี้กองที่รับผิดชอบคือกองท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้รับผิดชอบของอบจ.ภูเก็ตวันนี้ พี่น้องประชาชนได้เห็นแล้วว่าอบจ.ทำทุกห่วงวัยทำทุกเรื่องราวเป็นสิ่งสำคัญยิ่งครับวันนี้อบจ.จะขับเคลื่อนภูเก็ตเราก้าวไปด้วยกันครับ
เอ่อต้องมีวินัยในตัวเอง เอ่อแล้วก็
ขยันฝึกซ้อม
ขยันฝึกซ้อมครับ
ชอบค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีค่ะ
I've got three gold and two silvers.
Three of gold and two
Silvers,
silver.
yes.
Do you like this place?
Yeah, it's a nice place. Yes.
รู้สึกดีนะคะที่เด็กๆได้มีมีส่วนร่วมในกิจกรรมของอบจภูเก็ตโอเพ่นในครั้งนี้ค่ะแล้วก็เด็กๆทุกคนก็สนุกแล้วก็ได้เหรียญกันทุกคนเลยแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่ว่าเด็กๆก็ได้รู้จักการแข่งขันได้ดีมากขึ้นรู้สึกว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็น การแข่งขันคะแนนแล้วก็เวลาเด็กว่ายก็ไม่ต้องจับเวลาก็แค่แตะคะแนนก็ขึ้นรู้สึกเป็นเป็นเวลาที่แม่นยำเชื่อถือได้ค่ะแล้วก็ความสะอาดคณะกรรมการอะไรทุกอย่างคือคือเหมือนใช่ได้มาตรฐานเลยใช่ค่ะ